ข่าวลือข่าวเล่า นะครับข่าวลวงข่าวเท็จข่าวกุ fake news ที่เกิดขึ้น นะครับก็ยืนยัน นะครับว่าไม่เป็นเรื่องจริง นะครับพระองค์ทรงพระอาการปกติดีไม่ได้มีอาการพระประชวรแต่อย่างใด นะครับสำหรับสมเด็จพระเทพนะครับหลังจากที่มีพระอาการด้านขาตอนนี้ก็กลับมา เดินได้ปกติทำงานได้ปกติเป็นที่เรียบร้อย ข่าวลือข่าวลวงข่าวเท็จนะครับให้ดูนะครับว่าจริงหรือเท็จให้ดูวิธีการดูให้ดูประกาศของสำนักพระราชวัง ถ้ามีอาการพระประชวรสำนักพระราชวังก็จะมีการประกาศออกมา ในเชิงงานสังเคราะห์ก็นำมาเล่าให้หุ้นส่วนนะอย่ามาเชื่อข่าวลือเพราะคำข่าวลือนั้นเจตนาเพื่อต้องการที่จะสร้างคำโกหก เพื่อให้โกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นประเด็นเร่งด่วน นะครับที่ต้องมานำเสนอความจริง หลังจากที่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเรื่องของพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับหลังจากมีข่าวลือมามากมายซึ่งล่าสุด นะครับก็ทาง คนใกล้ชิดทีมงานของพลเอกประยุทธ์ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับสมศักดิ์เจียมธีรสกุลและก็อมรรัตน์นะครับตามมาตรา 112 หลังจากที่มีการกุข่าวอัปมงคล พลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนนะครับได้โพสต์ข้อความบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีกว่าที่พวกสัมภเวสีหรือสมศักดิ์เจียมนะครับที่บอกสำนักพระราชวังหรือรัฐบาลแถลงการเรื่องพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พวกมันมโนแต่งขึ้นมาเองนะครับวิงวอนให้เพื่อนพี่ๆน้องๆของผมสบายใจกันได้นะครับพระเอ่ย ขอเอ่ยนามพระวชิรญาณโกศล นะฮะท่านไม่โกหกไม่มุสาตอแหลนะครับท่านมีเมตตาเอาเรื่องดีๆมาให้เพื่อนๆได้อ่านเพื่อคลายความกังวลความวิตกกันขอให้นะครับ สบายใจกันได้เราต้องช่วยกันปกป้องคนดีที่เราเคารพรักมีแต่สมศักดิ์เจียมและสาวกและพวกที่เกลียดชังอิจฉาตาร้อนต่อสถาบันนะครับพระมหากษัตริย์ที่หลบหนีคดี กฎหมายบ้านเมืองไปลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศ นะครับแล้วไปสร้างนวนิยายนะครับประโลมโลกเพื่อโกหกมดเท็จ ให้ร้ายป้ายสีสร้างเรื่องเท็จตามมโนที่ตัวเองคิดเป็นปรปักษ์ต่อพระมหากษัตริย์ และพระราชินีเป็นที่สนุกสนานให้กับพวกสาวกโง่ๆสิ้นคิดนะครับให้หลงเชื่อ พวกสัมภเวสี นะครับเลิกทำนิสัยชั่วๆได้แล้วกลับ จะได้ตายอย่างสงบสุขณชายแดนที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตนเอง หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน นะครับมีข้อความท้ายนะครับบอกว่าในหลวง มีพระ ลานามัยแข็งแรงทรงสวดมนต์นะครับและเจริญ กรรมฐานเป็นประจำอาตมาเข้าเฝ้าถวายงานพระองค์ทุกวันทุกอย่างปกติดีนะครับพระวชิรญาณโกศล นะครับคมอภิวโรนะวัดป่าคีรีณ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับเมื่อวันที่ 20 นะครับพฤษภาคม 2564 นะครับพระวชิรญาณโกศลนะครับหรือคมอภิวโรได้เดินทาง จากพระบรมมหาราชวัง นะครับเมตตาเล่าให้ศิษย์คณะศิษย์ฟังว่านะครับเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 ตรงกับวันพระขึ้น 9 ค่ำเดือน 7 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระสงฆ์วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามจำนวน 10 รูปนะครับ เสด็จ เจริญพระพุทธมนต์ประจำวันในหลวงทรงนำข้าราชบริพารสวดมนต์ทรงถวายสังฆทานหลังจาก ทรงส่ง พระสงฆ์กลับวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทรงอาราธนาอาตมาภาพเจริญ กรรมฐานเป็นการส่วนพระองค์นะครับอาตมาภาพถวายนะครับทำบรรยายเรื่องการฝึกจิตให้เกิดจิตตานุภาพและวิธีพิจารณารูปนามลงสู่ ไตรลักษณ์นะครับทรงสนพระราชฤทัยในการปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง ทรงเจริญกรรมฐานเป็นเวลานานทั้งยังมีพระราชปฏิสันถานถึงเรื่องประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาอาทิ ความยากลำบากในการประดิษฐานนะครับพระสงฆ์ ธรรมยุตนิกายในประเทศไทยนะครับพระวินัยดิลก ข้อ สิกขาบทอันเนื่องด้วยการ ตัดเย็บย้อมผ้าจีวรนะครับสงบ สงทาตินะครับบาท ขามาดนะครับ ศกบาทผ้าคลุมบาท การฉันนะครับภัตตาหารและอื่นๆตั้งแต่เดือนมกราที่ผ่านมานะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อาตมาเข้าเฝ้าในวังอัมพรนะครับเพื่อถวายสนองพระเดชพระคุณในวาระต่างๆอาตมาภาพเป็นพระสงฆ์รูปแรกที่ทรง นะครับอาราธนาให้พำนักในพระบรมมหาราชวังเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมปฏิบัติบูชาถวาย พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับถวายงานส่วนพระองค์เนื่องเป็นเวลา 12 วัน ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ถวายงานทุกวันพระ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอาตมา ภาพนะครับถวาย วินิจ วิสันนานะครับเรื่องของกรรมฐานทั้ง 40 กองที่พระบรมนะครับศาสดา ทรงแสดงไว้ เมื่อพระจิตมีกำลังนะครับมาตรดีแล้วสามารถดีแล้วนะครับให้ทรงออกก้าวเดินหน้าด้านปัญญา ถวายกุศลนะครับ โลบายวิธีการภาวนาจิตขันธ์ห้าสติ สันฐานสี่นะครับปฏิบัติความรู้เท่าทันกาย ความรู้เท่าทันสัมผัสสะนะครับความรู้เท่าทันสมุทัยนะครับความรู้เท่าทันจิต ในเรื่องฐานทั้งปวงจนถึงเรื่องลึกซึ้งอย่างยิ่งได้แก่สัมมาทิฐานนะครับใน อริยมรรค ในปัจจสมุปบาท อธิชชานะครับก็ล้วนแต่ได้เคยถวาย วิรัชนายมาทั้งสิ้นนะครับทรงมีพระวิริยะในการเจริญ พระกรรมฐานทุกวัน รับสั่งว่านะครับทั้งสมณะและ วิปัสสนาเป็นเรื่องของดีมากนะครับ ช่วยผมได้มากผมนั่งสมาธิทุกวัน ท่านแสดงธรรมผมก็น้อมใจนะครับพิจารณาธรรม เหมือนท่านส่องแสงสว่างให้ผมก็เดินทางไปผมไม่เผลอเลอ จะรู้อยู่ในวงกายวงจิตตลอด อยากนั่งอยู่ตรงนี้สติก็ชัดเจนตรงนี้ จะไม่ส่ง ออกไปนอกจากนี้นะครับ จิตพิจารณาธรรมดาตามที่ท่านสอน ผมนั่งทุกวันจนรู้สึกว่าหากวันไหนไม่ได้นั่งเหมือนว่า มันขาดอะไรไป นะครับทรงเคยอาราธนาอาตมาภาพไปอยู่ นำข้าราชบริพารสวดในวันพระ กับพระองค์ท่านนะครับ ทรงสวดมนต์จำนวน 38 บทเต็ม ใช้เวลาทั้งสิ้น 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับหลังจากสวดมนต์แล้วเสร็จนะครับทรงอาราธนาให้อาตมาภาพปฏิบัติกรรมฐานต่อด้วย ทรงนั่งภาวนาคราวละ1ชั่วโมงบางครั้งถึง2ชั่วโมงเป็นเรื่องปกติ หากทรงมีพระราชกรณียกิจ มีหมายไปข้างนอกจะได้ยินรับสั่งในวันรุ่งขึ้นว่า เมื่อวานผมมีกิจครับเลยไม่ได้นั่ง วันนี้ขอนั่งนานหน่อยนะครับ ต้องชดเชยของเมื่อวานด้วย อาตมาภาพถวายพระพรว่า วิธีเดียวที่จะแก้ไขปัญหาได้คือต้องทำให้ ธรรมะเบิกบานในใจ เมื่อก่อนเป็นสงครามกู้ชาติกู้แผ่นดินเสียเลือดเสียเนื้อ นะครับตอนนี้สงครามระหว่าง กิเลสกับธรรม อยู่ธรรมะ กลับคืนมาได้ทุกอย่างก็จะร่มเย็นเป็นสุขทางรอดมีทางเดียวคือการเดินทาง ตามทางธรรม นะครับหลังจากทรงกรรมฐานแล้วอาตมาภาพนะครับทูล ขอ พระราชทานพระบรมราชานุญาตเล่าเรื่องในหลวงปฏิบัติธรรมทุกวันให้แก่คณะศิษย์ และพี่น้องทั้งหลายได้ทราบ ในหลวงทรงรับสั่งว่า ก็สุดแล้วแต่อาจารย์ครับ แต่สำหรับผมไม่เป็นไร ผมไม่อยากเป็นพระเอกผมชอบทำงานอยู่เบื้องหลัง คอยช่วยเขาอย่างเงียบๆดีกว่า อาตมาจึงทูลตรัสว่า ทรงทำความดีสละอัตตาตนเองเป็นยอดกุศลเป็นความดีที่สะอาด เพราะไม่ติดที่สิ่งที่ทรงบำเพ็ญมาโดยตลอดเป็นผลสำเร็จขอให้ทรงอดทน ทรงวิริยะอย่างต่อเนื่อง ผลของความดีจะประกาศคุณค่าในตัวของมันเองแน่นอน ทรงศึกษาภาษาบาลี เพื่อเป็นกุญแจไขตู้พระไตรปิฎก ทรงพระราชนิพนธ์ภาษาบาลีพร้อมคำแปล พระราชทาน เป็นคติธรรม นำปฏิบัติแก่ข้าราชบริพารและ คติธรรมกำกับเจลแอลกอฮอล์พระราชทาน ถวายการสอนโดยด็อกเตอร์พระธรรมราชานุวัตรนะครับวัดโลกโมลียาราม ราชวรวิหาร ทรงศึกษา นะครับ อักษร อริยกะ นะครับซึ่งเป็นภาษาโบราณที่เคยรุ่งเรืองในสมัยรัชกาลที่ 4 พระสุตตันตปิฎกนะครับ จิตตนครถวายสอนโดยพระด็อกเตอร์พระเทพ กาศยวงศ์บัณฑิตนะครับวัดบวรนิเวศวิหาร อีกทั้งยังทรงศึกษาธรรมะนะครับจากพระอาจารย์รูปสำคัญของประเทศสลับกันเข้ามาถวายงานทุกวัน นอกจากเรื่องมีพระราชศรัทธามั่นในพระรัตนตรัยดังกล่าวมาแล้วนะครับอาตมาภาพยังได้เห็นถึงความสนพระราชหฤทัยในศาสตร์ต่างๆทรงเชิญผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งดินน้ำเขื่อนการเกษตรชลประทานมาถวายงานให้ความรู้ข้าราชบริพาร เพื่อประโยชน์ในการทำงานช่วยเหลือราษฎรตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ทรงติดตามข่าวสารบ้านเมือง เพื่อพระราชทานการช่วยเหลือให้ทันท่วงทีโดยเฉพาะวิกฤตโควิด -19 ที่ทั่วโลกกำลังเผชิญยถากรรมร่วมกันในขณะนี้ อาตมาภาพได้พบ พระราชาผู้ดูแลอย่างดีนะครับมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขนะอยู่ตลอดเวลา คอยทำงานอยู่เบื้องหลัง ด้วยความรักและความห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ ทรงมีพระดำริเชิงปรัชญาเรื่องเส้นทางการฟื้นฟูและการปฏิรูปบัวใต้โคลน ก้นบึง ให้สามารถผลิต ออกใบชูช่อใหม่ตื่นรู้เบิกบาน ทำให้บรรยากาศวังอัมพรในปัจจุบัน เป็นทั้งบ้านมหาวิทยาลัย ศาลากลาง โรงพยาบาลสถานสงเคราะห์นะครับแปลงทดลองสนามกีฬาค่ายฝึกอบรมและวัด ในบางทัศนะเรารักใคร่ชอบใครนะครับไม่จำเป็นจะต้องประกาศให้โลกรู้แต่สำหรับอาตมามีความเห็นว่าเราต้องช่วยกันให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เพื่อปกป้องคนที่เรารัก ยิ่งหากความรักนั้นเป็นความรักชาติรักแผ่นดินด้วยแล้ว เราคงไม่ยอมปล่อยให้ใครมาทำลายเป็นแน่ นะครับก็เป็น พระวชิรญาณโกศลนะพร้อมพัดยศถวาย ที่พระบรมมหาราชวังนะวันที่ 19 พฤษภาคม ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับวันนี้เราคงชัดเจนนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์นั้น นะครับทรงพระเกษมสำราญดีภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าสบายดี นะครับผมต้องขออภัยนะบางทีอ่านผิดๆถูกๆนะฮะเพราะอ่านสดเลย นะครับ ตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะว่า พระองค์เนี่ยทำงานอยู่เบื้องหลัง นะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 และล่าสุดก็ได้มีการนำรถพระราชทานไปช่วยเหลือประชาชน นะครับที่ตรวจ นะครับเรื่องของโควิด -19 ไปตามสถานที่ต่างๆตามชุมชนต่างๆนะครับแล้วก็ได้พระราชทานเครื่องช่วยหายใจ และอุปกรณ์จำนวนมาก นะครับในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ที่วิกฤตขณะนี้ ข่าวลือข่าวเล่า นะครับข่าวลวง ข่าวเท็จข่าวกุเฟกนิว ที่เกิดขึ้น นะครับก็ยืนยัน นะครับว่าไม่เป็นเรื่องจริง นะครับพระองค์ทรงพระอาการปกติดีไม่ได้มีอาการพระประชวรแต่อย่างใด นะครับสำหรับสมเด็จพระเทพนะครับหลังจากที่มีพระอาการด้านขาตอนนี้ก็กลับมา เดินได้ปกติทำงานได้ปกติเป็นที่เรียบร้อย ข่าวลือข่าวลวงข่าวเท็จนะครับให้ดูนะครับว่าจริงหรือเท็จให้ดูวิธีการดูให้ดูประกาศของสำนักพระราชวัง ถ้ามีอาการพระประชวรสำนักพระราชวังก็จะมีการประกาศออกมา ในเชิงงานสังเคราะห์ก็นำมาเล่าให้หุ้นส่วนฮะอย่ามาเชื่อข่าวลือเพราะคำข่าวลือนั้นเจตนาเพื่อต้องการที่จะสร้างคำโกหก เพื่อให้โกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง พวกเราที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ผมก็จะนำเรื่องนี้มานำเสนอสำหรับข่าวจริงเรื่องจริงที่มาที่ไปนะคำยืนยันอ้างอิง นะครับถึงอาการถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในราชวงศ์ไทยและเกิดขึ้นในประเทศไทยแบบเปิดเผย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อะไรมันจริงอะไรมันไม่จริง เพราะคนแน่จริงนี่เขา เชื่อความจริงเขาทำตามความจริง เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง ใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอ ก็อยู่ที่ความหนักแน่นของเรา แล้วก็ฝากไว้นิดนึง นึกถึงแผ่นดินรัชกาลที่9บ้าง ก็เราก็พูดแค่นี้แหละเพราะว่าคนก็พูดใส่เรามามากแล้ว อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผล อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผล ประเทศของเราหรือบ้าน ครอบครัวของเราเนี่ย จะ มีความสุขปลอดภัย น่าอยู่ สบาย มันก็ขึ้นกับคนรุ่นเราในอนาคต
นานแค่ไหนที่เหลือคนไทยยังรักชาติไม่เคยลงโบกสะบัดอย่างเดียวดายเสียจน ชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
ข้าพระพุทธเจ้า จะพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ชีวิต ของชายทหารกล้า เปี่ยมศรัทธา รักษากว่าชีวิต ทหารไทย ไม่กลัวชีวาสิ้น รักแผ่นดิน ยิ่งกว่าใครๆจะขอทำดีเพื่อพ่อ ตามรอยพ่อที่ทรงแนะแนวทาง จะขอทำดีทุกอย่าง ให้พ่อได้ภาคภูมิใจ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวง ที่อยู่บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย จะขอทำดีเพื่อพ่อ รับใช้ชาติเป็นทหารของพระราชา ถึงจะตายถึงจะโดน ใครฆ่า จะรักษา แผ่นดินนี้ของเรา เรามีในหลวง ปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชา ที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวง ที่อยู่บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชาที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์ เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชาที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวง คือพ่อ ของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์